สวัสดีครับ เมื่อจางอี้โหมวกับกวนเสี่ยวถงอยู่บนเวทีเดียวกัน กวนเสี่ยวถงก็ได้แสดงกิริยาบางอย่างที่ทำให้จางอี้โหมวงงงวยอย่างมากนะครับ แต่พอทราบเหตุผลที่กวนเสี่ยวถงทำแบบนั้น มันก็ทำให้จางอี้โหมวหัวเราะออกมา ในงานเว่ยป๋อไนท์กวนเสี่ยวถงก็ขึ้นรับรางวัลจากภาพยนตร์จอมคนกระบี่เงา ร่วมกับจางอี้โหมว ซึ่งก็เป็นผกกหนังเรื่องนี้นะครับ ในงานกวนเสี่ยวถงก็แต่งตัวด้วยชุดเดรสรัดรูป ลายเฉลียง ผ้าเลื่อมเป็นเงางาม บวกกับสันรองเท้าที่ใส่แล้วทำให้เธอสูงกว่า 175 เซนติเมตร หุ่นดี ขายาวเรียวสวยมาก ไม่ใช่ทุกคนใส่ชุดนี้แล้วจะเอาอยู่แบบเธอนะครับ แต่ทันทีที่ต้องขึ้นเวทีไปรับรางวัลคู่กับจางอี้โหมว กวนเสี่ยวถงก็เอามือเหน็บกระโปรงที่สั้นมากอยู่แล้วของเธอ หนีบขาชิดแล้วก็ย่อเข่าลง นั่นก็ทำให้จางอี้โหมวงงมากว่าเธอทำแบบนั้นทำไม หรือเพราะเขาน่ากลัวเกินไป หรือเธอประหม่าตื่นเวที เขาจึงถามกวนเสี่ยวถงว่าย่อตัวลงทำไม กวนเสี่ยวถงก็บอกว่า เพราะคุณเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมบันเทิง ฉันจึงไม่กล้าลบหลู่คุณ คำตอบที่ทำให้จางอี้โหมวหัวเราะออกมามาก เหตุผลก็คือกวนเสี่ยวถงย่อตัวลงก็เพื่อไม่ให้สูงกว่าจางอี้โหมวนั่นเอง เวลากล้องจับภาพจางอี้โหมวก็จะได้ดูเด่นในตำแหน่งเซ็นเตอร์กลางจอ จริงๆ แล้วกวนเสี่ยวถงก็เคารพจางอี้โหมวเป็นอย่างมากนะครับ เพราะความผูกพันของพวกเขามีมาตั้งแต่ก่อนเธอจะเกิด ในอดีตสมัยที่จางอี้โหมวยังเป็นผกกเล็กๆ ที่เพิ่งเริ่มทำหนัง เขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากปู่ของกวนเสี่ยวถง ที่เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาดนตรีเป็นอย่างมาก จางอี้โหมวยังสนิทกับแม่ของกวนเสี่ยวถงเป็นอย่างดีนะครับ พวกเขามีภาพยนตร์ที่ลงทุนสร้างด้วยกันอีกด้วย ความผูกพันกันมาสามรุ่นเช่นนี้ทำให้กวนเสี่ยวถงรู้จักกับจางอี้โหมวมาตั้งแต่เธออายุ 3-4 ขวบแล้ว เพราะสายสัมพันธ์แบบนี้ทำให้เธอมีโอกาสได้แสดงภาพยนตร์ของจางอี้โหมวและผกกชื่อดังอีกหลายคน ดังเราจะเห็นกวนเสี่ยวถงถ่ายรูปหมู่คู่กับคนดังในวงการบันเทิงจีนหลายต่อหลายคนมาตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กๆแล้วนะครับ และเธอก็แสดงความเคารพต่อผกกทุกคนที่ให้โอกาสเธอ แล้วใครมีความคิดเห็นยังไงล่ะครับ กับรูปที่กวนเสี่ยวถงย่อตัวลงรับรางวัลคู่กับจางอี้โหมว มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ
好，现在是熟悉的吃饭环节要来了，给你们看看这虾，真的是，哇，这么大一个，给你们吃一个啊！哇，怎么还有糍粑啊？多来点，看一下。嗯，真的滑，好嫩哦。
又来一道，给你们看看。
海鲜也好好吃啊！哦，我最爱的来了。